เห็นหน้า
นิดเดียว
เรื่องเยอะจริงเลย
ไหม
ให้ดูนิดเดียวอะไรล่ะ
ไม่ดู
เดี๋ยวก็กลับแล้ว
ไม่เอานะไม่ดูที่หรอกบอกว่าไม่ดูไงไม่ดูนะ สวัสดีจ้า
เฮ้ย เดี๋ยวคอหัก
หลังบ้านเลย อย่าไปมองหน้าเลยเป็นหลีเชื่อพี่นั่งก้มหน้า
ไอ้แหลมชักเกิดหึงหวงแล้ว
มองสาวเพลสี เป็นสตรี สวยซึ้ง ดูสวย ดี เป็นที่หนึ่ง สวย ไปถึง ในไหน ดูความสลาย ของปลายผม
ไปหลังบ้าน
ดูสวยคม ที่ตา สวยแก้มซ้าย แก้มขวา ใบหน้า สดใส กอด มาพบ น้องหญิง พี่แสน จะหญิงพยอง
ใกล้ๆอีกหน่อยใกล้ๆอีกหน่อย
ตอนนี้ อยาก ครอบครองเฝ้า แต่มอง รักใคร จนสิ้น พยศ หมดเปลือก หงวาย ไม่เลือกว่าใคร
ทำให้คุณนก
สวัสดีครับพี่ศรี
เกิดความชื่นชอบ
สวัสดีครับพี่แหลม
ในตัวของเพนสี
สวัสดีคุณพ่อ
สวัสดีครับคุณพ่อ
ลูกสาวของน้องกล้าครับท่านผู้ชมที่เคารพ
อ้าวสวัสดีครับคุณแม่
เออมาสวัสดีแม่ทำไมล่ะ
คนบ้านเดียวกัน
อันเดียวกัน
เจ้าเพ็ญศรี ได้ฟัง ชายที่นั่ง
ไม่ต้องหนีก็ได้
เคียงคู่ คน แม่ชาย
หนี
ลุกชู
เนี่ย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 
ชายนั่งคู่ เคียงใกล้ คำปอยอ
โอ้โห
นิย
เร็ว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 
ว่าเห็นงามสม ส่วนสัตว์
กูสังเวชพ่อกูเว้ย
เอาละครับตอนนี้พ่อของกล้าครับ
งามกิริยา
โอ้ย
มารยา
เฮ้ยพ่อมึงกิ้งก่าเข้าเขามั้ง
งามสะอาด
เฮ้ยไอ้เคหลุดมาจากพัทยาเนี่ยละเขาเลย
นิสั ย เขาร้องชมฉัน ไม่หยุด เห็นรามมีจุด กลางใจ
และแล้วเขาก็ได้เมียไม่เมียผัวครับ โอ้
เอ้า เดี๋ยวก่อนแม่ลูกลงมาได้ไงเนี่ยตาย
ไอ้รอชักถึงเลยครับ
เฮ้ย
แล้ว
เอาแล้วครับ
แม่งเอ้ย
เฮ้ย มานี่เลย
ลุก
โอ้ทำอะไรเนี่ยแม่
ลุกเดี๋ยวนี้ มาเลย ไงแก ยังไงนะ ร้องอะไรล่ะ ผู้ชายจับตูดจับก้มจับปัดจับกล้องชอบไหม ไอ้นี่เล่นเหมือนชีวิตจริงเว้ย
แรกแม่ก็ไม่ชอบ แต่ตอนนี้ชอบนิดนิด
ชอบนิดนิดแม่ชอบ อีกากี ไปนั่งที่เลย เนี่ย กดไลค์มาแท้ๆเลยเดี๋ยวนี้ วันทอง ไปนั่งที่ อีโมลา
หัวกูเหรอ
ยังไงเนี่ยแม่ฮะยังไง